สวัสดีครับ เอามาดูครับ คุณนินขับรถไถครับ
เออหักไปเออ เอาไปดูดูดูไปด้านกองตีดูไปตรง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  เอาหักเลยตรงเอาไปเลย ไปดูเลยกองตีไปเลย ไปเลย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเบรกเบรก
เหยียบเอ้ยเหยียบขาดเหยียบขาด
เอ
โอ้
อ
ตายตายตาย
จะเกี่ยวกันทำอะไรไม่ถูกพี่กุญแจ ดับกุญแจ
เมื่อกูย้ายกูเหยียบคาดยังไงไอ้เหยียบเบรกก่อน ดับไปกุญแจเลยเนาะ กูนี่ก็ไม่ยอมเหยียบคาดเนาะ
คิดว่าจะชนดับมั้งกดคันเร่งอย่างแรงแค่จะตามอ๋อนู่นนายจะนู่น
โอ้
สาดน้ำ
พลิกเนาะ
เอาถอยได้เด้อ
ด้วย
เอาถอยใส่ที่ว่างถอยอ่าถอย ถอย อ่าถอยเหยียบคาด
เอา
ถอยเหยียบคาด
เบาๆเดี๋ยวหัก
อ่าถอย
ถอยเอาไปขาดเลยปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลย
คาดมาไปเหยียบเบรกทำไม
เออ
เฮ้ย
มันจะได้ไม่ไปอ่ะ
ก็หักพวงมาลัยเอาวะหักพวงมาลัยหักพวงมาลัย
ปล่อยค้าแล้วก็เหยียบเลย
ถอยเลย หักพวงมาลัยด้วยว่ะ เออดิไปหน้าดันพอเหยียบคาดเหยียบคาดเหยียบคาดทางโน้น เหยียบเออ
เออ
ไป
เล่นไม้มีดด้วยเล่นไม้มีดด้วยไม้มีดนั่นน่ะ
อ่าหักไปนู่นว่ะนี่หน่อย
<laughs>
เออถอยอ่ะถอย เออถอยถอยเออ
เออ
คันเร่งอ่ะคันเร่งอ่ะ นู่น นี่นี่เออ เออไปหน้าหักไปกองใหญ่นู่น เหยียบ
เจอจินเลยอีกเลย จมจมจม
ถอยถอย
ใส่เกียร์ถอย
ถอย คันเร่งด้วยวะ
ไปเหยียบทำไมเบรกอะนะ ยกไปมีดด้วย
ยกคันเร่งด้วย ไปไป
เรียบร้อยเลยจมเลยทีนี้
ไปเหยียบคันเร่งแรงแล้ว
จมเลย
เอาไป เอาไปเอาไป ไปวะ
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
เอาไป
ไม่ได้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  พอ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  พอพอพอ มันติดมันติด
ขาด้วย
ยังไง
เอาปล่อยขาละ
เออ
เออพี่อ่ะ
ต้องเหยียบล็อกกันฟรี
ทำไมมัน
เอาลองนี่ลองขับวนตรงเนี้ย
เอาลองขับเองเอา
เอาเดินหน้า
เอาเดินหน้ามา
เดินหน้าไหม อ่าเลี้ยวไปโน่นเลี้ยวไปโน่น เออ
ชวนพี่พูดเลย
เหยียบเบรกทำไมปล่อยเบรก
ว้า
หักไปโน่น
ว้าไม่เกี่ยวเลย
เหยียบกระเด้ง มันไม่ไปแรงหรอก ขึ้นขึ้น
เวลาหักสุดมันดัง ไอ้ตัวนั้นมันล้วมมันบูทมันล้วมแรงแล้วนะ
เอาเวลาเลี้ยวสุดใช่ไหม ไม่เอาแผ่นชิปออกยัง
หืม
เอาแผ่นชิปออกยัง
ไอ้ตัวนั้นมันหลวมไงบูทตรงเตงอ่ะ
ยกยกขาขึ้นสูง ดันโน้ม
ปล่อยเกียร์ว่างใส่เกียร์ว่าง ใส่เกียร์ว่างแม่
อ๋อ
เหยียบคลัตช์
ชาร์จว่ะใครจะว่างว่ะ
นี่นี่
ตรงกลาง พอ เออ
ได้อยู่เปรียบ
กดกดกด มันดังอะไรวะ
นี่ลูกปืนนี่
ฮะ
นี่ลูกปืนนี่แหละ
รวมแรงเนาะ
รวมแรงแท้
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันรวมนานแล้วแต่ว่าลูกปืนนี่มันแตก
ไม่ได้ทำนะ คุณนินขับไม่ได้เลยพังเลยรถไถ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาออกหมดยัง
เหงื่อแตก
คุณนินมารถไถเสียเลย
เออเมื่อวานก็ยางระเบิดวันนี้ก็เสียอีกแล้ว
โอ้ เมื่อวานก็ยางรั่ว โอ้อะไรนี่
นินขับรถไถพังเลย
ตัวซวยจริงๆเลยอ่ะ ฮะ ตัวซวยเนี่ย เมื่อวานมาก็ยางระเบิดนี่
ใส่เสื้อสีเดียวกับหมูทำไม
ฮะ นี่หัวตาลขึ้นเองแล้ว
ตรงโน้นมัน
เอ๊ะรถเอ่อ หกล้อนานมาจังเลย ไม่ใช่แมคโครสะดุดอีกแล้วบ่ วันนี้วิ่งอยู่ห้าคันครับเลขจวดมาเช้าไป ขนข้าว ขนข้าวไปขาย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ